เมื่อกี้เราก็ไป ร้านเจ๊เล้งมานะคะ แก้เบื่อนิดนึง ก็ถุงนี้หมดไป เก้าร้อยสิบ บาท เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วจะ แกะถุงให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรมามั่ง พอดีเมื่อวานดูเจ๊เล้งเขาไลฟ์นะ น่ากินเยอะมาก ของน่ากินเยอะมาก แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันละกัน กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ ไปช้อปปิ้งมาแก้เบื่อ ดูซิซื้ออะไรมามั่ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเฟสสองเนาะ ก็ ยังบินไปต่างประเทศไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะญี่ปุ่นอยากไปมาก มาดู เมื่อวานดูเจ๊เล้งเขาไลฟ์ นี่เป็น โมจิ รสชาเขียว เดี๋ยวลองแกะกินดูเนาะ นี่อันนี้ อันเนี้ยเมื่อวานเจ๊เจ๊เล้งเขาลองกินด้วย เขากินโชว์ เราก็เลยต้องจัด จัดการ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะอร่อยขนาดนั้นไหม ก็ อันนี้ เป็นอะไร อันนี้เป็นสปาเกตตี้ เส้นสดนะคะ ของญี่ปุ่น อืม เจ๊เล้งแกบอกว่าเส้นมันจะดึงๆมากกว่าของทาง ยุโรป อืม อันนี้เป็นโมจิ รส เกาลัด อืม <laughs> อันนี้ก็ ขนม มาม่ากรอบๆอ่ะ ก็ อันนี้ อันนี้น่ากิน ต้องรีบรีบกิน เนี่ย อันเนี้ย นิ่มๆ เดี๋ยวดูว่าข้างในมันเป็นอะไร นี่ แล้วก็อันนี้ วาซาบิ ขนม อันนี้ซื้อมาสามถุงเลย <laughs> ต้องอร่อยแน่นอน แล้วก็ไม่มีอะไรอันนี้ ซื้อเอามาทำแกงจืด เป็นฟองเต้าหู้นะคะ ทำแกงจืดกิน ใส่หมูสับแล้วก็ขึ้นช่ายนะ ก็เป็นแกงจืดได้ เด็กๆน่าจะกินง่าย ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้เป็น เป็นของ Equal นะคะ เป็นหญ้าหวาน มัทฉะลาเต้ อันนี้ เอามาลองกินดู แล้วก็มีนี่ด้วย เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ ลองดูว่ามันเป็นไง ทั้งหมดตรงนี้ถุงใหญ่นี้ก็ทั้งหมดมัน เก้าร้อยสิบ บาท นะ ก็แต่ละอย่างก็ไม่ไม่แพงมากนะคะ วาซาบิ เก้าสิบห้า มัทฉะครีม ห้าสิบห้า พุดดิ้งไดฟุกุ อันละถุงละ ห้าสิบห้า นะคะ สามถุง ก็ไม่แพงนะ นะแล้วเดี๋ยวลองกินดูว่าเป็นไง ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ซื้อมาลองใช้ดู อันนี้ก็แป้งรันนะคะ ของน้องฉัตร ก็เห็นเขารีวิวกันเยอะว่ามันดีนะ เนื้อแป้งเขาดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลองดู ก็ส่วนอีกถุงนึงก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นสบู่วิตามินอี ของ Precious Skin นะ คือเป็นสบู่วิตามินอีเนี่ย จะเอามา เอามาถูเวลาอาบน้ำใช่ป่ะ ก็จะถูแผลพวกเนี้ย อันเนี้ยที่ไปล้มที่เสม็ดน่ะ แล้วก็แบบจะดูว่ามันจะช่วยได้ไหมนะ ก็อ่ะมาลองกินกัน อันนี้ก่อน นี่ อันนี้ หืมแกะห่อปุ๊บกลิ่นมันออกมาเลยอะ <laughs> แพ็กเกจน่ารักจัง นี่ เนื้อมันเป็นอย่างนี้ ลองชิมกันนะ อืมข้างนอกมันจะเป็นกรอบๆ แล้วก็ข้างในเป็นถั่วแดง ก็พอดีพอดีไม่หวานไปนะคะ แต่ถามว่าอร่อย อร่อยมากไหมก็ ก็ไม่นะ มาอันต่อไป นี่ อันนี้คืออันที่ เจ๊เล้งเขาไลฟ์โชว์ ต้องอร่อย ต้องอร่อยนะคะเจ๊เล้ง นี่มัน นิ่มๆดึงๆมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อย เออเออ อันเนี้ยอร่อย อร่อยจริงจัง อืม อันเนี้ยอร่อย ต้องไปซื้อ ดีว่าเราซื้อมาสามถุงแล้วเนี่ย อันนี้ถุงละห้าสิบห้าบาทเองนะคะ อร่อย work มาก ทำให้หายคิดถึงญี่ปุ่นไปได้ แป๊บหนึ่ง อืม ลองอันนี้ดู อันนี้เป็นโมจิ ชาเขียว อันนี้พอเดาได้นะ นี่ มา ลองกินดู ลอง นี่มันก็ แป้งมันก็ดึงๆนะคะ แต่ว่าไส้ข้างในมันจะแข็งหน่อย ไม่ต้องดูเล็บนะ เล็บไม่ได้ทำตั้งนานแล้ว เล็บง่อย ลองกินก่อน อืม ข้างในเป็นอย่างเงี้ย ก็อร่อยดีแต่หวานอะ หวานไปนิดนึง สรุป สรุปเลยคือ อันนี้ คือ work มาก ก็ หวังว่าคลิปนี้จะดูกันเพลินๆนะคะ แล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งที่ไหนก็จะมาแกะถุงให้ดูแบบนี้อีก เรื่อยๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย